เรื่องที่ต้องชื่นชมมากเลยนะคะกับความแข็งแกร่งของหนูน้อยคนนี้ในการสู้กับโรคภัยไข้เจ็บเพราะน้องเกิดมาพร้อมกับการเป็นโรคดักแด้ผิวหนังแตกเป็นแผลมาตลอด10
ครับ ครับ
ปีแต่ว่าคุณหมอไทยเราก็เก่งรักษาน้องมาอย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันนี้น้องอาการดีขึ้นจนกลับมาใช้ชีวิตได้แทบจะเป็นปกติแล้วแม้จะยังมีเพื่อนไม่เข้าใจมาล้ออยู่บ้างแต่น้องบอกว่าน้องก็ยังมีกำลังใจที่จะสู้ชีวิตอยู่นะคะนี่คือชีวิตใหม่ของเด็กชายอายุ
ครับ
11 ปีอยู่ที่ตำบลควนกรดอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชน้องเรียนอยู่ป.5 นะคะมีนางอัมพาและนายประเสริฐคุณปู่คุณย่าคอยดูแลหลังน้องป่วยเป็นโรคดักแด้โดยคุณย่าบอกว่าหลานเนี่ยมีอาการตั้งแต่แรกคลอดจนครบ1 ขวบเนี่ยทุกข์ทรมานมากเห็นชัดเลยว่าผิวหนังแห้งแตกร้องไห้ตลอดเวลาจนถึงขั้นปากเบี้ยวเลยนะคะแต่รัฐมนตรีสาธารณสุขในขณะนั้นเนี่ยคือคุณวิทยาแก้วพระใดพร้อมคณะทำงานเนี่ยประสานให้ไปเจอคุณหมอผู้เชี่ยวชาญรักษากันต่อเนื่องมา10
ครับ ครับ
ปีแล้วจนทุกวันนี้หลานใช้ชีวิตได้เหมือนเด็กปกติเหลือเพียงมือและเท้าที่ยังต้องสวมถุงเท้าอยู่ตลอดเวลาและที่มือจะมีลักษณะผิวแห้งแตกอยู่บ้างนะคะแต่ขณะเดียวกันหลานเนี่ยอาจจะมีอาการสมาธิสั้นพัฒนาการยังอาจจะไม่ได้เต็มร้อยนักนะคะแต่ก็เป็นเด็กอารมณ์ดีและมีความสุขกับชีวิตที่สำคัญเด็กชายนะบอกเลยว่ามีความสุขที่ได้ไปโรงเรียนนะคะน้องบอกว่าน้องชอบไปเรียนหนังสืออยากไปเจอคุณครูและรักคุณหมอที่ช่วยรักษารักคุณครูและเพื่อนๆที่โรงเรียนถึงแม้เพื่อนบางคนจะยังล้อบ้างแต่น้องก็ยังมีกำลังใจค่ะ
ครับ ครับ
ไปเรียนหนังสือเหมือนพื้นมั้งไปเรียนเพื่อนที่โรงเรียนเหมือนพื้นมั้งเพื่อนรักไหม เพื่อนรักคุณครูรักไหม ชอบไปโรงเรียนไหมลูก ชอบไปโรงเรียน
แต่ว่าก็ดีขึ้นมาแล้วตอนนี้ถ้าพอคุณหมอก็ว่าก็ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับแต่ว่าอาจจะช้า
ครับ
ตรงตัวเนี่ยตรงก็มันจะดันสมอง การสื่อภาษา
อยากสู้นะลูกนะ
กับตอนนู้นกับตอนนี้ก็คือมันเกิดไม่เลย
อืม
โอ
อ๋อนี่ความรู้สึกคุณย่าเลยมันเหมือนกับหลานได้เกิดใหม่อ่ะ
้ เอาจริงๆนะกำลังใจที่ดีของน้องเนี่ยมาจากครอบครัวจริงๆนะฮะ
ถูกต้องต้องชมคุณปู่คุณย่าและครอบครัวด้วยเช่นกันที่ดูแลอย่างดีแล้วก็ต้องชมเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือกันมาตั้งแต่ต้นทางในยุคนั้นเลยเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
คุณนนทิวัฒน์นนทภักดิ์อดีตเลขานุการรัฐมนตรีสาธารณสุขยุคคุณวิทยาแก้วพระใดเนี่ยบอกว่ากรณีของเด็กชายเป็นโรคตั้งแต่ในครรภ์ด้วยลักษณะทางพันธุกรรมต้องมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางดูแลเป็นพิเศษ
ครับ
จนคณะแพทย์ที่จุฬาลงกรณ์เนี่ยยกเป็นกรณีศึกษา มีคุณหมอเฉพาะทางกว่า 6 คณะ ดูแลกันมาตลอด จากเดิมน้องเนี่ยต้องเดินทางไปเจอคุณหมอ 2 เดือนครั้ง 4 เดือนครั้ง ทุกวันนี้เนี่ยขยายละนะคะ
ตอนนี้
ไปเจอคุณหมอน้อยลงละเป็น
อา ครับ
6 เดือนครั้ง และอาการดีขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ต้องขอบคุณคณะแพทย์จากจุฬาทุกคณะ และที่สำคัญก็คือการรักษาน้องยังเป็นประโยชน์ในการใช้ดูแลเด็กๆ คนอื่นที่อาจจะเกิดมาพร้อมกับโรคดักแด้อีกนะคะ
ครับ